วัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายกะสิพาลูกเขยใส่กุ้งเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า นี่ใส่กุ้ง นี่พี่น้อง นี่ ใส่อีกุ้งเนาะจ้าเนาะ นี่ ใส่เหยื่อไว้แล้วนี่ ถ้าเบิ่งมันสิหมานบ่ <laughs> คือเก่าบ่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ซ้ำลูกอยู่ก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก่อนเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิได้ไปกรุงเทพฯ ไป แหกหมาน หลังที่ถืกกบเลยจ้านี่ ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิถืกบ่ กบ นี่ จังเช้าจักยายสิได้ยามเนาะจ้าเนาะ ใส่ไว้ตอนทางแลง ทางเช้ายาม เอา เอื้อน เอื้อนั่น เออ ลงแล้วนั่น หลังที่สอง <laughs> พี่น้อง นี่ ตามมาสิ เอาหัวอาหาร หัวอาหารปลาเลยจ้าเด้อ โอ้ย จะได้ก็มันแดด แดดส่องกะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ เราแข้งไว้จังซี่เนาะพี่น้อง มันเลิกแฮง สามันเลิก ผักของน้องสาวเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ผักกวางตุ้งเนาะจ้าเนาะ นี่เป็นหนานเลย ยายสิรีวิวให้เบิ่งนำพี่น้อง หลังที่สอง หลังที่สาม นี่ ไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ เบิ่ง ใส่ เปิดพี่น้อง นั่น อุ้ย ตกใจหมดว่าจะตกสระ
เดี๋ยวบ่ได้หัว
พี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆ จนหมดเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่ บรรยากาศ นี่ ซ้ำลูกอยู่ให้ลูกใส่ เอาไปกินเนาะจ้าเนาะ ปลากรุงเทพฯ มันแพงกะโพด ซื้อหยุมเดียวน้อยๆ ทองเราไปธุระ เราบ่อยู่ เลยให้ลูกเขยใส่ ให้มันหมานแหน่เด้อ พอได้ลูกได้กินได้ยาไปเรื่อยๆ เนี่ย เอาพี่น้อง มาปีใหม่แล้ว ก็สิได้ไปกรุงเทพฯ วันที่ 4 วันที่ 5 ก็ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ วันที่ 5 ก็ทำมาหากิน คันบ่ไปทำมาหากินก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ มาแวะมาบ้านนี่แหละ ไป บกเร็วอีหลีพี่น้อง นี่เพิ่นหดของก็สิบกเร็วพี่น้องเอ้ย นั่น นี่ นี่ ไป บัดนี้ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่จั่งซี้แหละ นี่ เห็นบ่ นี่ ใส่คือเบ็ดคัก <laughs> ดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ว่าจ้า พี่น้อง เขาใส่หม่องแน่มันมีปลาบู่เข้า ฮอดปลาบู่เข้า กะซั้นมันสิเข้าฮอดกบติลูก ไป ใส่มันนี่ อ้อมแล้วเนาะจ้าเนาะ สิอ้อมแล้ว ไป ยายก็สิไปใส่หม่องสระเฮือนยายอีก เออ เก่าในเด้อจ้าเด้อ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นเบิ่งเด้อจ้า มื้อเช้านี่ลุ้นเบิ่ง สิได้หลายบ่มื้อเช้าเนาะจ้าเนาะ นี่ พอได้ป่นก็เอา <laughs> ให้มันหมานเด้อ ไป เร็วๆ <laughs> มาอ้อมแล้วจ้า บัดนี้สิไปใส่ตะปุ่นเนาะจ้าเนาะ ใส่สานั่นบัดนี้ พี่น้องเด้อ อ้อมหมดแล้ว ไป บัดนี้ไปใส่สานั่น ใส่ไว้ นี่ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะจ้า อีกอันหนึ่ง เหลือจากอันเหลือสอง ไปใส่พระปุ่นสองก็ได้ สระหนึ่ง นี่ อ้าว ไป ถ่ายอีกอันหนึ่งนะจ้า มีสองอัน นี่ ถ่ายแป้นนี่เลย ให้มันหมานมาเด้อ นี่สระนี่ ไป ถ่ายเนาะจ้าเนาะ ถ้าลุ้นมื้ออื่นเด้อจ้าเด้อ น่ะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิได้หลายบ่ สิหมานบ่ มื้ออื่นเช้า ไป พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ไป แล้วแล้ว ตื่นเช้ามาแล้วกะ ครับ ไป มายามกันเลยครับ มายามกันเลย มาลุ้นกัน <laughs> สิหมานบ่ ไป หลังแรกแหกหมาน นี่ นี่จ้า ตื่นเช้ามากะยามกัน เออ หมานบ่น้อ คนติดต่อใหม่นี่ นั่น ไป
จังได๋
หมาน หมาน สั่นลง สั่นแฮง ปื๊ด พี่น้อง นี่ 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 หลังแรก เออ หมาน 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 ไป ยัดใส่ พี่น้อง ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว ไป หลังที่สอง ตามมา นั่น
คือเก่าแหละ ได้คือเก่า
หมานคือเก่า หมานคือเก่า นี่แหละ วิถีชีวิตบ้านเฮาก็ทำมาหากินจั่งซี้แหละจ้ะ มาบัดนี้ค่อยลุ้นกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เบิ่งทีละโตมัน เออ นั่น อุ้ย ดึงขึ้นอีกแล้ว เอาเนาะ ทางเช้ามาให้ได้หูหนาว เย็นนำพร้อม เออ นั่น ไป ลุ้นไปเรื่อยๆ ตากแห้งพอได้กิน
พอได้กินอยู่
โอ้ คนก็หลายบ่คู่กัน <laughs> คนมาแต่ ลูกหลานมาแต่กรุงเทพฯหลาย พี่น้องเอ้ย มันแซ่บเด้ นั่น เห็นบ่ ไป มันมีอันถืกบ่ถืกว่าซั่นเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เรื่อยๆ ไปต้อนเป้ นี่ ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
ได้อยู่
เออ หมานๆอยู่ พอได้กินได้อยากเอา บ่ได้ซื้อเขาเนาะพี่น้องเนาะ ไป ใกล้สิหมดละ ยังอยู่ผ้าสาผุ่นสองอันเนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ถืกสุหลังเลยพี่น้อง มา มา ยังอีกนี่ ลุ้นเบิ่งหลังนี่ อีกหลังหนึ่ง จะค่อยไปงะ จะค่อยไปสาผุ่น สิหมาน เดี๋ยวบื้อ พี่น้อง ดึงขึ้นมา พี่น้อง นั่น ไป ไปลุ้นเบิ่ง สาข้างเฮือน นี่ สาข้างเฮือน อาจารย์เนาะ ลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่ ใส่สองหลัง
มีแต่บักหอย
มีแต่บักหอย <laughs> ตัวนี้ถืกแต่บักหอย เอาทุกอย่างที่กินได้ <laughs> ถือ ต่อเองติ ไป ถืกอยู่ บักหอยมันก็ต้องมีเขา มีเขาทำมันสิเข้าป่านำติ ไป หลังสุดท้ายเอายกขึ้นเบิ่ง ถืกบักหอยอีกติ อุ้ย นั่นนี่ถืกแต่บักหอยเนาะ
หอยถืกปลาซิว
นะ อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งไปลุ้นโตแก่ได้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวอันนี้บ่ เออ ตาทุท้องโหดของอยู่ในสวนเด้อจ้า เท้า เออ เห็นบ่ เออ มาเอา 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 นี่ โห ตาทองละห่อผักอิหยังละเท้า ลูกเขยก็ไป อันนี้ไปยาม ตาทองก็มาหัดผักเนาะจ้าเนาะ ไปบัดนี้ ไปลุ้นเบิ่งกันเลยจ้า โดยที่ลูกเขยเป็นผู้ไปยามเนาะจ้าเนาะ ที่ไปยามอีกุ้ง นี่ตาทองก็หดผัก พี่น้องเอ้ย นี่ลูกให้พี่น้อง นี่ มาเด้อ มาเอาเด้อ มาเอาเด้อ นี่สิแก่แล้วนี่ นี่ไป โอ้ กระเทียมพี่น้องเอ้ย ขึ้นเนือบเนือบเลย เห็นบ่ บอกอันนี้เลย ยังยายก็พวมเห็น งามอีหลี ติ
ตำนี่แหละ เออ ตำนี่แรกก็สิหดผักเทียมพี่น้อง
เออ ไป มาเด้อ มาแกะ ซอยกันกับลูก นี่ แกะออกแล้ว อ๋อ กับตาทอง สาดอก ลักมาเทในกองเฟือง <laughs> เห็นบ่ คือถืกปลาซิวนำเนาะ โอ้ คนต่อถืกปลาซิวบ่
โอ้โห มันก็เข้าทุกอย่างเลยเนาะ
<laughs> หอยยังเข้าติ นี่พี่น้องเอ้ย หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ โอ้ย บักหอยอีกุ้งก็ถืกหลายเนาะนี่บักหอย
ตัวนี้ในสระ
เออ ในสระ สระที่สอง สระข้างเฮือนเนาะ เบิ่งลุ้นเบิ่งตัวสระข้างเฮือนเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ เทออกปื๊ด ขึ้นเนือบเลย
ขึ้นหยังก็
ขึ้น
นี่หยัง
ขึ้นเนือบที่มันได้หลาย เหลือสองอัน มันเหลือจักอันก็สิหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เออ มันหนาวมันบ่เข้า ไผว่า
เมื่อคืนลมมันแฮงเลย
นะ
ยังหนาวเลยเมื่อคืน
โอ้ย มันก็เข้าส่ำนี้เดี๋ยวพอได้กินได้ยาก็เอาตัว เออ มันก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานแล้วซะเด้ลูกเอ้ย เห็นบ่ มันก็ได้ซัวนี่อยู่นั่น นี่ของเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ อีหลีเลยนั่น เคาะแห้งๆ บึ๊บบึ๊บ นั่น
สูตรใครสูตรมันเคาะแห้ง
<laughs> ให้ ฮะ เป็นหยังล่ะเฒ่า
เสียงอีกุ้งดีด
อันสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็นบ่ เอ้ย นี่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อันสุดท้ายนี่ น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ อีกุ้งรู้ เดี๋ยวพ่อก้อยอยู่ บัดนี้ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ จบคลิปมา แต่ยามหยัง
ยามกุ้ง
ยามกุ้งไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ย ยายรักพี่น้องเด้อจ้า อย่ากดติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ใส่ เออ เออ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ ใส่กระจาด โอ้ย ได้หลายอีหลี มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยายจบคลิปไปเลย ยายเอามาเฮ็ดให้เห็นงามๆ นี่ นี่เห็นบ่